หน่อไม้นะครับ ถั่วนะครับ อืม กระเทียมนะครับ เรามาปรบมือให้ธรรมชาติที่ให้อาหารให้กับเราดีกว่ามา อ่า <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหม เคยมีคนปรบมือให้ธรรมชาติหรือเปล่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เรามากินง่ายๆนะครับ เราเริ่มเบื่อ <laughs> เมนูผัดแกง ต้มจืด ซุปนะครับ มื้อนี้เราก็เลยจึงกินง่ายๆที่สุดทุกคนก็คือ อันนี้เป็น
หน่อไม้
หน่อไม้เอามาต้มนะครับ อันนี้ก็ถั่วสดๆ นี่คือกระเทียมสดๆดิบๆนะครับ นี่ก็แตงกวาดิบนะ ทุกอย่างดิบหมด มีแต่หน่อไม้ โอเค
สดหรือว่าดิบ
สด สดจากสวน
<laughs>
อันนี้ก็สวน อันนี้ก็สวน อันนี้ก็ซื้อนะครับ
อันนี้ต้มแล้วเนี่ยเรียกว่าสดเหรอ
อืม ต้มก็เพิ่งผ่าเมื่อกี้ไง อย่าลืมไปชมคลิปนะ มา
กินเลย
กินเลย จิ้มซีฟู้ดนะ
ต้องรอเวียงร้อยสิบปีเลยนะ <laughs> กว่าจะได้กินข้าวมื้อนี้
อืม จิ้มซีฟู้ดนี่ โอ้ร้อนร้อนไง มันจะเผ็ดร้อนไหมเนี่ย ร้อนอ่ะอืมอืมอืมถั่วครับ
อร่อยอ่ะ
เทียม
อืม
มาเรามากินพร้อมกันที่มั้ย
หืม
หน่อไม้กินพร้อมกันอ่ะจิ้มจิ้มด้วยกันเลยหน่อไม้นะครับอืมอืมอืมถั่ว
เข้าไปสิ
ถั่วนะครับถั่วฝักยาวอืม อืมกระเทียม กระเทียมนะครับ อืม แตงกวา
มาจิ้มอ่ะ
อืม มา เรามาปรบมือให้ธรรมชาติที่ให้ อาหารให้กับเราดีกว่ามาอ่า <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหม
คอนเทนต์เธอแบบแปลก
เออเคยมีคนปรบมือให้ธรรมชาติหรือเปล่า ใช่ไหม
อืม
อืม
อืม อร่อยมาก อืม อร่อยเลยเผ็ด <coughs> ให้สิบคะแนน
ใครได้คะแนนนั้นน่ะ ฉันเป็นคนฉันเป็นคนต้มเนาะ อืม
อร่อยเนาะ อืม อืมเผ็ดเนาะ ฉันรู้สึกอิ่มแล้วอ่ะ
อืม
Can you help me? อืม
ใครที่กินมังนะครับ เราเป็นเพื่อนของคุณ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เราจะกินเป็นเพื่อนของคุณนะฮะ อืม
โอเค
อิ่มแล้ว
อืม อิ่มแล้ว ขอแตงนิดนึง
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ